ครูสนั่นบัวคลี่ แม้จะเกิดและเติบโตในหมู่บ้านทำกลอง แต่ในวัยเด็ก บ้านของครูสนั่นก็ไม่ได้ประกอบอาชีพทำกลองเหมือนบ้านอื่นๆ ทำให้ครูสนั่นขาดโอกาสในการเรียนรู้ แต่เนื่องจากความชื่นชอบและสนใจเรื่องการทำกลอง ครูสนั่นจึงมักไปคลุกคลีอยู่กับบ้านคนทำกลองเป็นประจำ และด้วยเหตุนี้จึงมีโอกาสได้เรียนรู้งานจากช่างฝีมือการทำกลองมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การเรียนรู้กระบวนการต่างๆ จนถึงขั้นลงมือทำ ด้วยใจรักในการทำกลอง เมื่อเรียนจบชั้นป สี่ ครูสนั่นจึงได้ไปสมัครงานเป็นลูกจ้างบ้านทำกลอง เริ่มแรกก็ยังไม่ชำนาญมากนัก แต่อาศัยวิธีครูพักลักจำ ทำให้สามารถทำชิ้นงานได้ในทุกขั้นตอน ตั้งแต่คว้านไม้ ขึงหนัง ร้อยเลียด จนสำเร็จกลายมาเป็นกลองหนึ่งใบ เมื่อสั่งสมประสบการณ์มากพอ จึงตัดสินใจออกไปเปิดร้านบ้านกลองลุงเหลี่ยม เป็นของตนเองในที่สุด
ก็ลุงก็อยากจะบอกคนรุ่นหลังนะถ้ารักเครื่องดนตรีไทยมาที่บ้านลุงเหลี่ยมนี่เลยลุงจะสอนให้วิชาเราจะได้ไม่สูญ เรื่องกลองเนี่ยเนี่ยลุงจะบอกให้นะ คนที่เน้นทำเอาดีอ่ะมันจะเหลือน้อย แล้วพอเราเก่งแล้วเนี่ยมันก็จะตั้งตัวได้เลยผมจะได้นับถือหมู่บ้านทำกลองงานที่ไหนก็ต้องมาเอกตำบลเอกราชอำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองเพราะว่าทำให้ชาวบ้านวิถีชาวบ้านเนี่ยมีกินมีอยู่ลุงอยู่ได้ก็กลองนี่แหละ